ค่ะสวัสดีนะคะ เรามาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าผู้คนนะคะที่ไม่รู้จักคุณนะคะ และที่เขาพบเจอคุณครั้งแรกนะคะ เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ จากที่เขาแบบเจอคุณครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกเลยที่เจอคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณน่ะมีความมั่นคงนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่ ขยันไหม ผู้คนที่เขาเจอคุณหรือชื่นชมชื่นชอบคุณ เขาจะพบเจอคุณในที่ทำงานนะคะในที่ทำงานหรือบางคนมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ เหมือนเขามองว่าคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นคนที่หาเงินเก่ง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นคนที่จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เขามองว่าคุณเป็นคนที่โชคดี ไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไร เพราะว่าเขาเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าหุย ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้มีความเลอค่า ไม่ว่าจะเป็นฐานะการเงินความคิด ทัศนคติ ดูคุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ดูคุณเป็นคนที่มีความคุณภาพอะค่ะ แล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีกินเหลือกินเหลือใช้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อบอ้อมอารี เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะคะ เขามองคุณว่าเป็นคนที่แบบ เหมือนคุณคนนี้ต่อไปอาจจะต้องได้คุณอะที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแล้วนั่นเนี้ยคุณนะมักจะได้โอกาสดีๆ และเขามองว่าคุณอะเป็นคนที่ มัก ต่อไปอะคุณต้องเป็นคนที่ร่ำรวย ร่ำรวยแน่นอนเลย เพราะว่าเขาน่าจะเห็นคุณในเวอร์ชั่นที่แบบว่า ทำงาน อะไรเงี้ยเจอครั้งแรกก็ชอบเลย ชอบอะ มีความน่ารักมีความเป็นกันเองคุณ บางคนบางท่านน่ะรักสวยรักงาม ชอบแบบว่า ในร่างกายคุณน่ะต้องมีแบบ การแต่งตัวที่ดูรู้สึกว่ามีความภูมิฐานนะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองบางคนอาจจะชอบแบบว่า มีเพชรมีพลอยหรือมีอะไรของที่แบบว่าอะไรแบบที่แบบ ที่มาเสริมบุคลิกภาพคุณอะให้มีความโดดเด่นด้วยประมาณนี้นะคะเป็นคนที่หน้าตาดีนะ เป็นคนที่แบบว่า ดูภูมิฐานมีฐานะดูมีตังนะเป็นคนที่จริงใจด้วยเขามองคุณเป็นคนที่มีความจริงใจคุณเป็นคนที่ พูดแบบสุภาพอ่อมน้อมถ่อมตนเป็นคนที่ คำพูดคุณนะคะมักจะแบบทำให้ผู้คนหลงรักแล้วก็ชื่นชอบ กับความที่จริงใจกับคุณคุณเป็นคนที่เปิดรับผู้คนนะคะเป็นคนที่เปิดรับผู้คนเป็นคนที่เข้ากับทุกคนได้ง่ายประมาณนี้นะคะแล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมใครนะ มีเลือดนักสู้นะคนที่พบเจอคุณครั้งแรกเขามองว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือว่า เขาอาจจะพบเจอคุณในที่ทำงานไหม ตัวคุณนะมีความโดดเด่นนะ แล้วก็เป็นคนที่ มักจะไม่ยอมคนอะเป็นคนที่สู้ไม่ถอยถ้าคุณได้คิดที่จะทำอะไรแล้วลงมืออะไรแล้วเขามองว่าคุณอะ เป็นคนที่แบบ เลือดนักสู้เลยขยันเก่งทำงานเก่งอะเนี่ยพูดง่ายๆว่าเนี่ยเป็นคนหาเงินเก่งนะเป็นคนหาเงินเก่งนะแล้วก็เป็น ที่โดดเด่นอะไม่ว่าคุณจะไปไหน ที่ทำงาน วงสังคมที่คุณอยู่เขามองว่าคุณเป็นคนมีความโดดเด่นเป็นมีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความเก่งกาจมีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้าต่อสู้กับอุปสรรคอะไรหรือมีความคิดที่มีความแตกต่างมีความคิดริเริ่มมีความคิดไม่เหมือนใครแต่ในความที่คุณมีความคิดที่ไม่เหมือนใครหรือคุณทำไม่เหมือนใครเนี่ยแหละค่ะคือแบบ คือมันเป็นมุมมองหรือคนที่ผู้คนที่เขาผ่านมาเจอเนี่ยอุ๊ยเนี่ยคือเพชรแท้นะอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นคุณอ่ะเป็นคนแบบ คือตัวคุณอ่ะเขามองว่าคุณอ่ะไม่ได้มา อะไรได้ง่ายๆนะตัวคุณอ่ะเขามองว่าเขาแบบเหมือนภูมิใจในตัวคุณเวลาเขามองมาแล้วเฮ้ยคนนี้เก่งนะที่เขาได้มาก็เหมาะสมแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินการงานหรือว่าธุรกิจหรือว่าสิ่งของที่เขาทำอ่ะเขาทำมาจากน้ำมือน้ำพักน้ำแรงของเขาเองนะ เขามองว่าคุณน่ะเก่งขยันแล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ มีความมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะถ้าคุณได้ทำอะไรแล้วหรือว่าถ้าคุณได้แบบแข่งขันหรือว่าถ้าคุณได้แบบ โชว์ศักยภาพแล้วเขามองว่าคุณเหนือศัตรูคู่แข่งเขามองว่าคุณมีจุดเด่นถ้าทำธุรกิจหน้าที่การงานเขาก็มองว่าคุณเป็นโดดเด่น มีโปรเจกต์มี passion มีพรสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหน้าตาทางสังคมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการพูดบุคลิกภาพอ่ะคุณมีความโดดเด่นไม่เหมือนใครอ่ะดูดีดูแพงพูดง่ายๆอ่ะดูดีดูแพงแล้วก็เป็นคนที่ ไม่เอาเปรียบใครอะค่ะแล้วก็ไม่ค่อยชอบให้ใครมาแบบ มาดูถูกไหมมาดูถูกหรือว่า ถ้ามีคนที่เขาแบบ มาแบบว่ายุ่งวุ่นวายกับคุณเงี้ยคุณก็พร้อมที่จะแบบเผชิญหน้าเป็นคนที่สู้คนไม่ยอมคนพูดง่ายๆแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดีอะค่ะเป็นคนที่มีความสุขไม่ว่าคุณจะไปไหนก็แล้วแต่คุณจะสร้างรอยยิ้มสร้างหัวเราะ แล้วก็แต่งตัวมีบุคลิกภาพอะไรเงี้ยไม่ค่อยเหมือนใครนะคะจะบางคนยิ้มสวยบางคนหัวเราะเสียงดังหรือบางคน เป็นคนที่อัธยาศัยดีอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจอะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มั่นใจไม่ว่าจะเดินจะเหินอะไร ก็แล้วแต่เขารู้สึกว่าคุณมีความมั่นใจมีความมั่นคงในตัวเองมีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะแล้วก็มีความสุขด้วยตัวเองแล้วตัวคุณนะเป็นคนที่ชอบของสวยของงามชอบอะไร เป็นคนที่แบบกินเก่งไหมเป็นคนที่กินเก่งเขามองว่าคุณนะเป็นคนที่ อาจจะเลือกทำอะไรในสิ่งที่คุณชอบเท่านั้นน่ะเขามองอ่ะ เป็นคนที่ มีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะเขามองคุณครั้งแรกอะพร้อมไฟเลยนะ พูดมาแบบว่าถ้าแบบมาพูดจอแจ๊หรือมาพูดอะไรกับคุณที่ไม่ดีหรือว่า มาพูดจากับคุณไม่ดีหรือว่าแบบมาดูทุ่งดูถูกคุณอะคุณพร้อมไฟเลยคุณพร้อมแตกหักเลยนะคะแล้วก็คุณพร้อมที่แบบว่า จะจบกับผู้คนที่เข้ามาหาผลประโยชน์หรือผู้คนที่เข้ามาไม่จริงใจถ้าคุณรู้ว่าผู้คนเหล่านั้นนะเข้ามาหาผลประโยชน์หรือไม่จริงใจคุณพร้อมตัดคุณเป็นคนที่ มีความหนักแน่นเด็ดขาดเป็นคนที่ดวงแรงดวงแข็งเขามองว่าคุณนะเป็นคนที่ดวงแรงดวงแข็งเป็นคนที่ พูดเป็นคนที่พูดตรงพูดชัดเจนพูดเสียงดังเป็นคนที่บางคนอาจจะเป็นคนที่พูดแบบว่า พูดตรงแต่ว่าเป็นคนที่มีความจริงใจอะค่ะเป็นคนที่มีความจริงใจนะแล้วก็ ดูมีพลังอะไรบางอย่างที่เขาแบบว่าไม่บางคนก็ไม่กล้าเข้าใกล้หรือไม่ค่อยมาหย่อมแยมหรือไม่กล้ามาเล่นอะไรกับคุณเพราะว่า บางคนเขาอาจจะเห็นในด้านเวลาคุณทำงานหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่กล้าไปยุ่งไปย่างไปวุ่นวายกับคุณเพราะว่าถ้าคุณทำงานคุณก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวของคุณนะคะคุณจะตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นกับงานมากแต่ถ้าเมื่อไหร่อะค่ะคุณไม่ได้ทำงานหรือว่าคุณไปพบปะเพื่อนฝูงอะคุณก็จะให้ความสนุกสนานความเฮฮาความเป็นกันเองรอยยิ้มเสียงหัวเราะเขาจะหลงรักรอยยิ้มในตัวคุณแล้วคนที่เขาเข้ามาเขามองว่าคุณเป็นคนที่หน้าตาดีเป็นคนที่ มีความสุขอะดูมีความสุขเป็นคนที่พูดจาไพเราะมีเสน่ห์หน้าตาดีเห็นไหม ไพ่แบบว่าอัศวินถือถ้วยอะก็คือเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อน มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นผู้รับฟังที่ดี เป็น safe zone ให้ผู้อื่นแล้วก็เป็นคนที่ มีวาจาที่ไพเราะเป็น มีอารมณ์ศิลปินนะคะแล้วก็ไม่ว่าคุณจะไปทางไหนก็แล้วแต่ผู้คนจะเหลียวหลัง จะเดินจะเหินจะพูดหรืออะไรเงี้ยผู้คนจะแบบว่า ชื่นชมชมชอบในเรื่องการแต่งตัวในเรื่องคำพูดในเรื่องการวางตัวคุณเป็นคนดูมี เป็นคนสุภาพไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นคนที่สุภาพนะคะวิเป็นคนที่เนื้อหอมเลย แบบว่าเนื้อหอมมากเป็นคนที่แบบว่าเดินไปแล้วต้องแบบต้องเหลียวหลังหรือว่าต้องได้กลิ่นน้ำหอมหรือว่าต้องมองอ่ะเป็นสายแฟชั่น เป็นคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจเขามองว่าคุณเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ ถ้าบางคนบางท่านอะที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแรนดอมเนี้ยต้องมีคนชื่นชมชื่นชอบเยอะนะคะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่รักของเพื่อนฝูงเป็นที่รักของเด็กนะคะเป็นที่รักของสัตว์เขามองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจ นะและอารมณ์ดีแล้วก็เป็นคนที่ทำมาหากินเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนนะคะเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะคะน้อมรับพลังงานดีๆน้อมรับคำทำนายได้เลยถ้าคลิป random นี้เป็นของคุณนะคะ save ไว้เลยค่ะ
Em sợ cơn đau khỏi.